สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบ กล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์อีกคลิปหนึ่ง วันนี้จะให้มาชมพระ พิมพ์ใหญ่กันบ้างนะครับ มีพระประธานพร นะฮะ เนื้อดินและเนื้อชินอันนี้เป็นมีอยู่ 3-4 พิมพ์ด้วยกันนะครับอันนี้เป็น พระใหญ่นะครับ ที่ผมสะสมและเก็บไว้ เดี๋ยวมาชมว่าเป็นพระที่ดูง่ายไหมเก่าจริงไหมนะครับ ก็ให้ ท่านผู้ชม ที่ชื่นชอบในการสะสมพระ แล้วก็ นิยมพระ ก็เดี๋ยวมาชมกัน ครับเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ มาชมพระ พิมพ์ใหญ่กันบ้างนี่ครับ ดูเนื้อนะฮะดูผิว ครับ อย่างนี้ฮะเก่าไหมครับ ผมดูแล้วมันเก่าฮะผมถึงเก็บไว้ นะครับเนี่ย ดูกัน ครับ ยังอันนี้ได้มาแบบนี้ยังไม่ได้ทำอะไร ยังไม่ได้ล้างไม่ได้เช็ดไม่ได้ถูอะไรเลย นะครับ อันนี้ให้ดู พิมพ์คู่กันเลย องค์นี้ยังสวยอยู่ นะครับแต่องค์นี้ผุเยอะเลยนะครับเนี่ย ผุนะครับ เป็นพระที่ชำรุดแต่พิมพ์เดียวกันนะครับ ดูใกล้ๆนี่เป็นพิมพ์ประธานพรนะครับ ถามว่ากุไหน ฐานบัวสองชั้น ดูหน้าแล้วน่าจะเป็นพระสุโขทัยนะครับเนี่ยนะ ถ้าไม่ใช่ก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ นะผมดูแล้วน่าจะเป็นของสุโขทัยนะฮะ ดูด้านหลังฮะ เนี่ยครับ อย่างเงี้ยเก่าไหมฮะทันยุคไหม หลายร้อยปีเนี่ยเนื้อย่นเลยเห็นไหม เนี่ยน้ำ เนื้อย่น นะครับเนี่ย นะดูฮะ เห็นไหมครับ มันเป็นธรรมชาตินะฮะ ผมเห็นอย่างเงี้ยผมก็ เก่าผมดูอย่างเงี้ยนะผมก็เลยเก็บไว้ ครับ บูชาไว้นะครับ เมื่อกี้เนื้อชิน มาดูเนื้อดินกันบ้างเอาทีละองค์ครับเพราะพระใหญ่ นะครับเนี่ยฮะนี่เนื้อดินนะ ประธานพร คือพิมพ์เดียวกับเนื้อชินเมื่อกี้ นะครับ แต่อันนี้เป็นดินเนี่ยครับ อันนี้จะเราอันนี้จะลง ติดทองนะ ติดทอง เนี่ยครับ แต่ทองเก่านะครับ เนี่ยด้านหน้าก็ติด ก็แทบมันหลุดแทบหมดแล้วดูแทบไม่ออกแล้ว แต่ด้านหลังนี่มันยังชัดอยู่ทางด้านหน้านี่แทบหลุดหมดเลย นะครับเนี่ยทองเก่าแน่นอนนะ อย่างเงี้ย มาดูองค์นี้ องค์พิมพ์เดียวกันนะครับแต่ถามว่า เรื่องการตัดปีกเนี่ยชิดไม่ชิดอะไรเงี้ย นะครับเนี่ย บัวตรงนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อาจจะใกล้ๆพิมพ์แตกแล้วบล็อกจะแตกอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยครับ เนี่ยเนื้อหาสาระของเนื้อเนี่ย ดูแล้วเก่าแล้วเบานะครับนะไม่หนักนะฮะเห็นเป็นพระใหญ่ๆเงี้ย นะครับ สวยแล้วก็ส่องอยู่ข้างล่าง อันนี้อีกพิมพ์หนึ่ง นะครับ นี่ เนี่ยหูตากระพริบอยู่เลย สวยนะครับ นี่เป็นลักษณะเหมือน พระร่วงหลังรังปืน ครับ แต่นี่เป็นเนื้อดิน นะครับ สวยมากดูใกล้ๆครับดูเนื้อ ชัดๆนี่ สวยฮะ แต่ถามว่ากุไหน คอมเมนต์มาให้ผมด้วย ถ้าก็น่าจะเป็นของโขทัยกับอยุธ ลพบุรีนี่แหละนะครับหน้าแบบนี้ ก็ไม่การันตีนะว่าเป็น ที่ไหนนะฮะ แต่ผมดูแล้วมันเก่าไง นะครับเนี่ยให้มาดูว่า เก่าแต่ผมไม่แต่ผมจะไม่บอกว่าเป็นพระแท้พระเก๊พระอะไรถ้าดูของใครผมก็ไม่ดูให้นะเก่าไหมถึงไหมอะไรเงี้ยผมจะดูแค่นี้เอง แต่ของผมเนี่ยผมดูแล้วมันเก่าฮะ มันน่าจะหลายร้อยปีนะครับอย่างเงี้ย ถ้าพระใหม่ทำไม่ได้อะผมว่าทำไม่ได้นะครับเนื้อแบบเนี้ยแล้วก็เบาด้วย ครับ เนื้อแห้งเนื้อแกร่งแล้วอ้าวนี่อีกพิมพ์หนึ่งครับ สวยนะ เนี่ย อันนี้ ยกข้างซ้ายนะครับ นี่ยกข้างซ้าย นะครับลีลาสวยมากนะครับ ดูใกล้ๆฮะ ดูเนื้อใกล้ๆเลย นิ้วเห็นไหมเห็นนิ้วเป็นนิ้วเลยเนี่ย นะครับ นิ้วใครนิ้วมัน ของนี่หูนี่ชัดนะครับแต่หน้า เบอร์ไปบ้างละ นะครับนี่มีเนื้อปิ้นเนื้ออะไร นะครับจากพิมพ์ ดูด้านหลังนะครับ นะฮะ พระลีลา เนื้อดินพิมพ์ใหญ่ นะครับ ดูอีก องค์หนึ่ง เนี่ยครับ เห็นไหมนิ้วเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวสวยเลย เป็นริ้วๆเลย นะครับ สวยนะฮะดูเนื้อ นี่ครับด้านหลัง เนื้ออย่างเงี้ย ผมว่าทำไม่ได้ ถ้าทำกันภายใน10 ปี20 ปี50 ปีเนี่ยผมว่า ไม่ได้อย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นอิฐเป็นหินแกร่งเลยแต่ไม่หนักด้วยนะครับเบานะครับ เพราะแห้ง เนื้อแห้งจริงๆนะครับ อีกองค์นึงครับ นะฮะโอ้โหองค์นี้หูตากระพริบเลย ส่วนมากพระผมเก็บไว้ระดับประกวดทั้งนั้นแหละฮะ สวย มาเสียตรงนี้หน่อยนึง นะครับเนี่ย ครับ พระลีลา เนื้อดินนะครับ คาบ ลาดำ ติดเต็มเลยนะครับ ด้านหลังก็สวย เนื้อนี่งอกขุดขึ้นมาเยอะเลย นะครับเป็นหนังคางคกเลย หรือหนังช้างอะไรประเภทนี้นะครับ สวยมาก แต่ผมชอบ พิมพ์เนี่ยสวย เนี่ยโดยเฉพาะองค์เนี่ยครับสวยมากนะฮะ แล้วก็มี แร่เงินเนี่ยที่เขาขายแวบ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 เนี่ยนะ เนี่ยเป็นแร่นะครับ ต้องมาดูจริงๆนะเห็นไหมแวบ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 ขาวๆเต็มองค์เลยนะครับเนี่ย เห็นไหมแวบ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 เห็นไหม เนี่ยเป็นแร่นะครับ เพราะองค์นี้ผมล้างแล้วนะครับองค์เนี้ย ล้างด้วยน้ำยาเป็ดนั่นแหละ นะครับเนี่ยเห็นเนื้อในแล้วก็ ทีนี้ก็แร่จะเห็นชัดเลยจะขึ้นมาแบบ คล้ายๆกากเพชรแวบแวบแวบแต่จริงๆไม่ใช่กากเพชรนะครับ เขาอยู่ในเนื้อของพระ และอีกพิมพ์หนึ่งเนี่ยพิมพ์นี้ก็สวย นะครับ ครับก็ฝากไว้นะฮะ ผู้อนุรักษ์พระและชอบพระ ชอบสะสมโทรมาพูดมาคุยกันครับ กับผมอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์รายการกล้องส่องพระสยามนะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ